สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูชื่อนะคะรุจิราพรกองรามัญหรือว่าครูมิวนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงอวัยวะภายนอกของเรานะคะ เป็นในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ระดับประถมศึกษาปีที่1นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีกิจกรรมหลายกิจกรรมเลยนะคะ เด็กๆคะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะคะ คุณครูก็มีรูปภาพเนาะเล็กๆน้อยๆนะคะ มาให้เด็กๆนักเรียนนะคะ ได้ดูค่ะ ไปค่ะ ไปดูรูปแรกกันเลย รูปแรกนะคะ รูปนี้คือรูปอะไรเอ่ย คือรูปอะไรเอ่ย คือรูปต้นไม้ใช่ไหมคะ หรือว่ารูปพืชนั่นเอง เด็กๆคิดว่าพืชเนี่ย เขามีการ หายใจไหม ลักษณะของพืชเป็นยังไงคะ มีใครรู้บ้าง มีการหายใจไหมคะ มีการหายใจ มีการเจริญเติบโตไหม เติบโตไหมเอ่ย มีการเจริญเติบโตนะคะ แล้วพืชมีการกินอาหารไหมคะ มีการกินอาหารไหมเอ่ย มีการกินอาหารด้วย พืชสามารถเคลื่อนที่ได้ไหม ใครรู้บ้าง พืชสามารถเคลื่อนที่ได้ไหมเอ่ย ใครว่าเคลื่อนที่ได้ ใครว่าพืชวิ่งได้ยกมือเลย มีไหม ไม่มีนะคะ พืชไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะ ทีนี้พืชไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูรูปต่อไปกันเลย รูปที่สองนะคะ คืออะไรเอ่ย คืออะไรเอ่ย คือรูปสัตว์ มีอะไรบ้าง มีนกแก้ว มี ผีเสื้อ มีสิงโต ใช่ไหม ตัวนี้อะไร จิงโจ้ ตัวเล็กๆข้างหน้าล่ะ ชื่ออะไรเอ่ย แมงมุมนะคะ มีจระเข้ มีช้าง มีม้าลาย มีปลาฉลาม มีปลาปักกระเป้า คุณครูจะใช้คำถามเดียวนะคะ จะใช้คำถามเดียวกับที่ถามเมื่อสักครู่นี้เลย คุณครูจะถามว่า พืช ถามพืชไปแล้วนะ ถามว่าสัตว์เนี่ย ในรูปเนี้ย มีการหายใจไหม มีการหายใจไหมเอ่ย มีการหายใจ เติบโตไหม เติบโตไหม สัตว์เติบโตไหม หรือมันจะตัวเล็กตลอดชีวิตมันเลย มีไหม ไม่มีนะคะ สัตว์ก็มีการเจริญเติบโตนะคะ แล้วสัตว์กินอาหารไหมคะ กินอาหารไหมเอ่ย กิน สัตว์มีการขับถ่ายไหม มีไหมนะมีการขับถ่ายไหมนะคิดสิ สัตว์ก็มีการขับถ่ายนะคะแล้วสัตว์เนี่ยมีการเคลื่อนที่ได้ไหมเอ่ย มีการเคลื่อนที่ได้ไหมคะ สัตว์ก็เคลื่อนที่ได้นะคะทีนี้พืชไปแล้วสัตว์ไปแล้วนะอีกหนึ่งอย่างเด็กๆคิดว่าคุณครูจะให้ดูอะไรเอ่ย คุณครูจะให้ดูอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะคุณครูจะให้ดูคนนะคะในรูปนี้มีทั้งหมดกี่คนเอ่ย1 2 3 4 5และ6ในรูปนี้นะคะมีทั้งหมด6คนนะคะ กำลังล่าเริงเลยเนาะกำลังสนุกนะคะมีความสุขกันเลย คุณครูจะใช้คำถามเดียวนะคะกับที่ถามพืชถามสัตว์อันนี้จะถามเป็นคนเนาะ เด็กๆคิดว่าคนเนี่ยจะเจริญเติบโตไหม ไหนใครจะ7 ขวบตลอดชีวิตมีไหมเอ่ย ไม่มีนะคะแล้วทุกคนต้องมีการเจริญเติบโตนะคะ กินอาหารไหม คนกินอาหารไหมคะ กินนะคะคนก็มีการกินอาหารนะคะมีการขับถ่ายของเสียไหมเอ่ย มีนะคะแล้วคนเนี่ยเคลื่อนที่ได้ไหม เคลื่อนที่ได้ไหมคะ เคลื่อนที่ได้นะคะทีนี้นะคะ เด็กๆคิดว่าพืชสัตว์คนมีลักษณะเหมือนกันหรือไม่เหมือนกัน จาก3รูปนี้นะคะเหมือนกันหรือไม่เหมือนกัน เหมือนไหมนะ เหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการเจริญเติบโต การกินอาหาร การหายใจ การขับถ่าย แล้วก็อะไรเอ่ย การอะไร การเคลื่อนที่นะคะแต่ทีนี้ มีใครจับจุดได้บ้างว่า มันจะมีหนึ่งอย่างนะคะที่ไม่เหมือนกันที่แตกต่างออกไป มีอะไรนะมีอะไรที่ไม่เหมือนกันนะ3อย่างนี้ เก่งมากค่ะมันก็คือลักษณะของพืชนะคะบางอย่างที่มีความแตกต่างออกไปจากคนและสัตว์ คืออะไรใครว่าสิ่งนั้นคืออะไร มีทุกอย่างเหมือนกันเกือบหมดเลยยกเว้นสิ่งนี้นะคะ มีใครรู้บ้าง สิ่งนั้นนะคะก็คือ พืชไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นั่นเอง นึกออกไหมพืชจะอยู่เฉยๆมีใครตอนเช้าเอาพืชวางไว้หน้าบ้านตอนเย็นออกมาดูอีกทีนึงพืชย้ายมาอยู่หลังบ้านมีไหม ถ้ามีนี่ไม่ปกติแล้วนะน่ากลัวแล้วนะคะ อันนี้นะคะก็คือสิ่งที่ไม่เหมือนกันนะคะ ระหว่างสัตว์คนและพืช ก็คือพืชไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหว เคลื่อนที่ได้เนาะเราใช้คำว่าเคลื่อนที่ละกัน พืชไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะ แต่พืชจะใช้การเคลื่อนไหว แต่ว่าพลิ้วเวลาลมพัดแบบนี้เราเรียกว่าการเคลื่อนไหวนะคะ ทีนี้เรามาดูกิจกรรมแรกกันเลยดีกว่า กิจกรรมนี้มีชื่อว่าจับตามครูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยจับตามเพลงเนาะเรามีเพลงนะคะ เพลงนี้ชื่อว่าเพลงจับไวๆนะคะ เด็กๆค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ได้ไหมเอ่ย
จับหัวข้างหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ จับหัวข้างหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ จับหัวข้างหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ จับหัวข้างหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ จับหัวข้างหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ
เป็นยังไงกันบ้างคะ จับหูคางหูหัวไหล่คุณครูพูดถูกหรือเปล่า มีอวัยวะใดบ้างคะจากการเล่นเกม เมื่อกี้นี้เราได้จับอะไรกันบ้างเอ่ย จับหู จับอะไรอีก จับคาง จับอะไรอีก จับไหล่ แล้วก็ จมูก ปาก แล้วก็ตาใช่ไหมคะ ไหนมีใครสังเกตบ้าง ว่าสิ่งที่คุณครูให้นักเรียนจับเนี่ย มันทำไมหมดเลย เราสามารถทำไมหมดเลย มันอยู่ทำไม มันอยู่ทำไม เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย มันอยู่ข้างนอกนะคะ มันอยู่ข้างนอกเราสามารถมองเห็นได้ด้วยตา เรามองเห็นมือ เรามองเห็นจมูก เรามองเห็นปาก เรามองเห็นหู เห็นไหม เห็นหูเพื่อนไหม ทีนี้ สิ่งเหล่านี้เราเรียกว่าอะไรเอ่ย เรียกว่าอะไร เราเรียกมันว่าอวัยวะค่ะ เก่งมากนะคะ อวัยวะที่เรามองเห็นแล้วก็จับต้องได้เนี่ย มันเรียกว่าอะไรนะ มันเรียกว่าอะไรคะ มันเรียกว่าอวัยวะภายนอกนั่นเองนะคะ แล้วอวัยวะที่มันอยู่ข้างในล่ะ ที่เราไม่สามารถมองเห็นเราเรียกว่าอะไรเอ่ย เราเรียกว่าอวัยวะภายในนั่นเอง อวัยวะภายนอกนะคะ ก็คืออวัยวะที่อยู่ภายนอกร่างกายของเรานะคะ ที่เราเนี่ยสามารถมองเห็นนะคะ ได้ด้วยตาเปล่านั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรม2กันเลยดีกว่า กิจกรรมที่2นะคะ มีชื่อว่าสัมผัสวิเศษนะคะ กิจกรรมที่2เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะให้นักเรียนใช้ตาหู จมูก จมูกอยู่ไหน ตาหู จมูก แล้วก็ปากนะคะ ในการทำกิจกรรมนี้พร้อมหรือยัง เราจะมาดูกันนะคะ ว่ารูปแรกที่คุณครูเตรียมให้เนี่ย เราจะใช้สัมผัสได้ด้วยอะไร รูปนี้คือรูปอะไรเอ่ย คือรูปเด็กผู้หญิงใช่ไหม เด็กผู้หญิงกำลังทำอะไรคะ ดีใจ ดูซิภาพแรกทางซ้ายมือกับภาพขวามือนะคะ มีจุดไหนบ้างที่ไม่เหมือนกัน ใครเห็นตรงไหนบ้าง ใช่ค่ะ มีผมนะคะ ผมภาพที่2มีแค่จุกเดียวเนาะ ภาพแรกมี2จุกใช่ไหม มีอะไรอีก มีอะไรอีก จุดอะไรอีก จุดบนขนมเค้กใช่ไหมคะ ที่ไม่เหมือนกัน ใช่ค่ะ จุดทางซ้ายมือนะคะ หายไปอันนึงเนาะ ส่วนทางขวามือนะคะ ที่เป็นเค้กกลมๆก็ไม่มีเห็นไหม จุดหาย 2และ มีตรงไหนอีก โบนะคะ โบผูกกล่องขนมนะคะ ก็ไม่เหมือนกัน แล้วมีอีกหนึ่งจุดค่ะ คือตรงไหนเอ่ย ใช่ค่ะ คือจุดตรงเสื้อสีแดงนะคะ ที่ไม่เหมือนกันเนาะ สำหรับรูปที่2ทางขวามือนะคะ ทีนี้ สัมผัสแรกนะคะ ที่เราจะใช้นักเรียนคิดว่าเราจะใช้สัมผัสด้วยอะไรเอ่ย รูปนี้เราใช้สัมผัสได้ด้วยอะไรคะ ด้วยจมูกไหม เราใช้อะไรมอง เราใช้อะไรมองภาพนี้ เราใช้ตามองนะคะ เพราะฉะนั้นรูปนี้เราจะเลือกสัมผัสด้วย อะไรเอ่ย ใช่ค่ะ เราจะใช้สัมผัสด้วยตานะคะ ในการมอง เราทราบได้อย่างไรคะ ในการ มองเนี่ย เรารู้ได้ยังไงเอ่ย เพราะว่าเรานะคะใช้ตาในการสังเกตนั่นเองเนาะเราไม่สามารถใช้หู หรือจมูกหรือปากสังเกตได้ ไหนใครยังงงใครยังไม่เข้าใจนะคะเดี๋ยวเรามาแก้มือด้วยสัมผัสที่2กัน สัมผัสที่2นะคะรูปนี้ทางซ้ายมือคือรูปอะไรเอ่ย คือรูปทุเรียนนะคะและทางขวามือล่ะคือรูปอะไรคะ คือรูปดอกไม้นะคะทีนี้ คุณครูอยากถามนะคะ นักเรียนคิดว่า กล่องไหนมีกลิ่นหอม กล่องไหนมีกลิ่นหอมคะ บางคนก็จะบอกทางซ้ายหรือว่าจะบอกทางขวาเนาะก็แล้วแต่คนชอบไม่เหมือนกันนะคะแล้วคุณครูก็จะถามอีกว่านักเรียนคิดว่าถ้าเราจะใช้สัมผัสที่2เนี่ยรูปนี้นะคะควรใช้สัมผัสไหนดีคะ สัมผัสด้วยอะไรดีสัมผัสด้วยปากไหมแต่เราอยากรู้ว่ามันหอมหรือไม่หอมนะหรือจะสัมผัสด้วยหูดี หรือจะสัมผัสด้วยตาแต่ตาเราใช้ไปแล้วนะ เก่งมากค่ะรูปนี้นะคะเราก็จะใช้สัมผัสด้วยจมูกนะคะเพราะอะไรคะทำไมเราถึงเลือกสัมผัสด้วยจมูกเพราะอะไรเอ่ย เพราะอะไรนะ เพราะเรานะคะใช้การดมกลิ่นนะคะในการแยกสิ่งของสองกล่องนั่นเองค่ะทีนี้เดี๋ยวไปดูรูปต่อไปเลย รูปต่อไป รูปนี้นะคะมี อยากให้ฟังแต่คุณครูไม่แน่ใจว่าคลิปสามารถเปิดได้ไหม รูปนี้นะคะสมมุติว่าคุณครูให้นักเรียนปิดตาเนาะทุกคนหลับตาค่ะทุกคนหลับตานะแล้วทุกคนฟังเสียงนะ เดี๋ยวคุณครูจะมีเสียง พอนะคะเอาแบบคร่าวๆพอเนาะ สมมุติว่าเด็กๆหลับตานะคะหลับตาแล้วเราได้ยินเสียงนะคะเด็กๆคิดว่า เสียงนี้คือเสียงอะไรเอ่ย เสียงอะไรเอ่ย เสียงรถไฟนะคะก็คือเสียงรถไฟนั่นเองแล้วเรารู้ได้อย่างไรคะว่ามันคือเสียงรถไฟเราใช้อะไรฟัง เราใช้หูเพราะฉะนั้นรูปที่3เราจะเลือกสัมผัสด้วยอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะเราจะเลือกสัมผัสด้วยหูนั่นเองนะคะทีนี้ค่ะไปดูต่อนะคะไปดูต่อ รูปนี้เด็กคนนี้กำลังทำอะไร กำลังกินเลยใช่ไหม กำลังกินอาหารเลยนะคะกำลังหยิบอาหารเข้าปากเลย เด็กๆตอบให้คุณครูชื่นใจหน่อยว่ารูปนี้เราควรใช้สัมผัสไหนดีคะ เราควรใช้อะไรเอ่ย เราใช้สัมผัสด้วยปากนะคะในการรับประทานอาหารนั่นเองเนาะทีนี้นะคะมีอีก ไหนใครเคยเล่นมั่ง รูปทางซ้ายมือไหนใครรู้จักมั่งมันชื่อว่าอะไร มันชื่อว่าสลามนะคะ นิ่มๆใช่ไหมไหนใครเคยเล่น มีคนเคยเล่นเนาะแล้วทางขวามือล่ะคะ อะไรเอ่ย หนามใช่ไหมเนื้อสัมผัส รูปแรกทางซ้ายมือเป็นอย่างไรคะจับแล้วมันรู้สึกยังไงเอ่ย จับแล้วมันเป็นไง มันนิ่มไหม นิ่มนิ่มใช่ไหมแล้วอันที่สองล่ะ อันตรายไหมคะ อันตรายแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่ามันอันตราย เรารู้ได้อย่างไร เราใช้อะไรเอ่ย เราใช้มือใช่ไหมในการหยิบในการจับใช่ไหมคะ เพราะอะไรเอ่ยเราถึงเลือกมือ ถูกต้องแล้วค่ะเพราะว่าเรานะคะใช้มือนะคะในการหยิบดินสอหยิบสลามนะคะหรือว่าหยิบสิ่งของต่างๆนะคะทำให้เรารู้ว่ามีสิ่งของที่แข็งเหลวหรือว่าเป็นอันตรายนั่นเองเนาะแล้วรูปสุดท้ายล่ะคะ รูปสุดท้ายรูปนี้คืออะไรเอ่ย น้องผู้หญิงเด็กผู้หญิงกำลังทำอะไร กำลังวิ่งใช่ไหม เขากำลังวิ่งอยู่บนหญ้านุ่มๆเลยเนาะถ้าเราไม่มีเท้านักเรียนคิดว่าเราจะเป็นอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะถ้าเราไม่มีเท้านะคะเราก็จะเคลื่อนที่ลำบากนั่นเองเนาะแล้ว รูปนี้เป็นรูปสุดท้ายนะคะนักเรียนคิดว่าเราควรใช้สัมผัสไหนเอ่ย สัมผัสนี้เราควรใช้อะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะสัมผัสนี้เราควรเลือกสัมผัสด้วยเท้านะคะเพราะอะไรเอ่ยเราถึงเลือกสัมผัสนี้ เราใช้เท้าใช่ไหมในการเคลื่อนที่ในชีวิตประจำวัน มีใครใช้มือวิ่งไหมลูกมีไหม ไม่มีนะคะเราใช้เท้านะคะในการเคลื่อนนะคะหรือว่าขยับตัวไปในที่ต่างๆนั่นเองทีนี้ค่ะเรามาดูกิจกรรมที่3กันนะคะกิจกรรมที่3นะคะคืออะไร กิจกรรมที่3นะคะการทำงานร่วมกันของอวัยวะภายนอก การทำงานร่วมกันของอวัยวะภายนอกนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าคุณครูจะให้เด็กๆทำอะไรนะคะ รูปแรกเขาทำอะไรเอ่ย เด็กผู้ชายกำลังทำอะไรคะ กำลัง ละอะไรนะ ระบายสีใช่ไหม ระบายสีเด็กๆคิดว่ามีการทำงานร่วมกันของอวัยวะอะไรบ้างคะในร่างกาย มันต้องมีมากกว่าหนึ่งนะ เพราะว่าเขาบอกว่ามีการทำงานร่วมกันแสดงว่ามันต้องมากกว่าหนึ่งใช่ไหม ไหนช่วยกันดูซิ ใช้ตา ใช้ตาแล้วใช้อะไรอีก ใช้มือใช่ไหมคะ ในการหยิบดินสอสีเนาะ แล้วใช้อะไรอีก ใช้จมูกนะคะ ในการหายใจ เดี๋ยวเรามาดูกัน ถูกด้วยนะคะ เราใช้ตาในการมองรูปที่กำลังวาดเห็นไหม เราใช้มือนะคะในการวาดภาพระบายสีเนาะ แล้วเราก็ใช้อะไรเอ่ย ใช้จมูกนะคะในการหายใจ รูปนี้คุณครูช่วยนะ แต่รูปหน้าคุณครูไม่ช่วยนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรูปที่สอง รูปนี้เด็กกำลังทำอะไรเอ่ย น้องคนนี้กำลังทำอะไรคะ น้องคนนี้กำลังกินข้าวใช่ไหม นักเรียนคิดว่ารูปนี้มีการทำงานร่วมกันของอวัยวะอะไรบ้างคะ มีการทำงานร่วมกันนะคะของอะไรบ้างเอ่ย ใช่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันนะคะ ว่าการกินข้าวเนี่ยมีการทำงานร่วมกันของอวัยวะชนิดใดบ้างนะคะ รูปแรก สิ่งแรกเขาใช้อะไร ใช่แล้วเขาใช้ตานะคะ ในการมองจานข้าวนั่นเอง แล้วใช้อะไรอีก ใช้จมูกใช่ไหมในการหายใจ ในการกินข้าวขาดไม่ได้เลยเขาใช้อะไรคะ ใช้ปากใช่ไหมคะ ในการบดเคี้ยวอาหาร แล้วอีกหนึ่งอย่างเขาใช้อะไร ใช่แล้วค่ะ เขาใช้มือนะคะ ในการหยิบจับช้อนตักข้าวนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ ไปดูอีกค่ะ มีอีก รูปนี้เป็นรูปอะไรเอ่ย เขากำลังทำอะไรคะ เขากำลังเต้นใช่ไหม เขากำลังเต้น เดี๋ยวคุณครูให้ดูก่อนสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ ให้เด็กๆเลือกนะคะ ว่ามีการทำงานของอวัยวะอะไรบ้าง พร้อมไหม พร้อมไหม มีอะไรบ้างนะ ไปดูเฉลยกันนะคะ ไปดูเฉลยกัน มีการใช้จมูกนะคะ เพื่อการหายใจ มีการใช้ตานะคะ ในการมองดู ใช้ขาและเท้าใช่ไหมคะ ในการเคลื่อนที่แล้วก็ขยับร่างกายเนาะ ใช้อะไรอีก ใช้มือและแขนนะคะ ใช้แกว่งเพื่อทรงตัวนั่นเอง เก่งมากค่ะ ทีนี้นะคะ เรามาดูรูปถัดไปกันเลย รูปนี้เขากำลังทำอะไรคะ เขากำลังว่ายน้ำ ว่ายน้ำใช้อะไรบ้างเอ่ยในการทำงานร่วมกันมีอะไรบ้างนะ ว่ายน้ำเขาใช้อะไรบ้างนะ ไปดูกันเลยใช้ตานะคะในการมองจุดหมายปลายทาง ใช้จมูกนะคะ ใช้หายใจ มีมือและแขนนะคะใช้กวักน้ำนะคะให้ร่างกายเคลื่อนที่เนาะแล้วก็มีขาและเท้านะคะใช้ตีน้ำพยุงนะคะให้ร่างกายจะได้ไม่จม ทีนี้นะคะไปดูกันอีกค่ะรูปสุดท้ายนะคะรูปสุดท้าย รูปนี้น้องคนนี้กำลังทำอะไรเอ่ย กำลังเดินเล่นนักเรียนคิดว่าการเดินเล่นเนี่ยมีการทำงานร่วมกันของอวัยวะอะไรบ้างนะแค่เดินเล่นเฉยๆนะคะเดินเล่นเฉยๆเหมือนจะไม่มีอะไรนะคะแต่มีการทำงานร่วมกันของอวัยวะอื่นนะไปดูกัน นะคะเราก็จะใช้ตาค่ะในการมองจุดหมายปลายทางว่าเราจะเดินไปที่ไหนนะคะใช้มือและแขนนะคะใช้แกว่งเพื่อทรงตัวนั่นเอง แน่นอนค่ะเราก็ใช้จมูกนะคะในการหายใจแล้วเราก็ใช้อะไรเอ่ย ใช้ขาและเท้านะคะใช้ก้าวเดินนะคะขยับเคลื่อนที่ไปเนาะทีนี้นะคะคุณครูมีใบกิจกรรมมาให้นะคะ เป็นใบกิจกรรมการทำงานร่วมกันส่วนต่างๆของร่างกายนะคะก็จะมีกิจกรรมมาให้ทั้งหมด4กิจกรรมนะคะเด็กๆคะให้เด็กๆนะคะเลือกอวัยวะหลักนะคะแล้วก็อวัยวะที่ทำงานร่วมกันนะคะ นี่เนาะหน้าตานะคะอย่างรูปแรกนะคะอวัยวะหลักคืออะไร ไม่มีถูกไม่มีผิดนะใบกิจกรรมนี้นะคะคุณครูอยากรู้นะคะว่าเด็กๆคิดว่าอวัยวะแต่ละส่วนนะคะเด็กๆเลือกสิ่งไหนนะคะมาเป็นอวัยวะหลักแล้วก็การทำงานร่วมกันเนาะ ในหนึ่งช่องนะคะสามารถเขียนได้แค่ชื่อ1อวัยวะเท่านั้นเนาะ จะหมดแล้วค่ะอีกนิดเดียวค่ะเด็กๆค่ะ กิจกรรมที่2นะคะกิจกรรมนี้ก็ขอฝากไว้เป็นการบ้านนะคะเป็นกิจกรรมใดบ้างในชีวิตประจำวันที่มีการทำงานร่วมกันนะคะให้นักเรียนยกตัวอย่าง2กิจกรรม การทำงานร่วมกันนะคะของอวัยวะ ให้เด็กๆคิดเป็นการบ้านนะคะทั้งหมด2กิจกรรมนั่นเองเนาะเท่ากับว่างานวันนี้นะคะมีใบกิจกรรมการทำงานร่วมกันของร่างกายแล้วก็ กิจกรรมอันนี้นะคะกิจกรรมที่2นี้เนาะที่คุณครูให้เด็กๆไปหาชื่อ2กิจกรรมในชีวิตประจำวันนะที่นักเรียนได้ทำนะคะทีนี้ค่ะท้ายสุดของวันนี้นะคะ อวัยวะภายนอกคืออะไร อวัยวะภายนอกนะคะ ก็คืออวัยวะของร่างกาย ที่เราสามารถมองเห็นและจับต้องได้นะคะ ได้แก่ตา หู จมูก ปาก มือ แล้วก็เท้านั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ คุณครูมิวขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ เด็กๆคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ